เป็นลูกชาวนาครับ เป็นลูกชาวนาตั้งแต่กำเนิดครับ แล้วก็พ่อทำการเกษตร เพราะฉะนั้นก็เลยมีความคิดว่าเราต้องไปเรียนสิ่งที่นำกลับมาใช้ได้จริง ก็เลยกลับมาทำการเกษตรครับ
มโนวัฒน์ เหมวงค์ อายุ 29 ปี เกษตรกรรุ่นใหม่แห่งบ้านโคกกลาง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เด็กหนุ่มที่มุ่งมั่นตั้งใจไปศึกษาเล่าเรียนการเกษตรจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อกลับมาพัฒนาบ้านเกิด สานต่อเจตนารมณ์ของพ่อ โดยพลิกฟื้นผืนนาแบบดั้งเดิม หันมาทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน บนพื้นที่ 30 ไร่ เมื่อ 3 ปีที่แล้ว มโนวัฒน์ได้ปรับพื้นที่นาบางส่วน เพื่อทำเป็นโคกหนองนา ปลูกพืชหลากหลายชนิด ตั้งแต่ไม้ป่า ไม้ผล ไม้ล้มลุก เช่น กล้วย มะละกอ พืชผักสวนครัวต่างๆ นอกจากนี้ได้ทำปศุสัตว์ เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ ปัจจุบันเริ่มมีรายได้อย่างน้อยหลักพันบาทต่อวัน และในปีนี้ได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด
ตัวโคกหนองนาเนี่ยเราทำมาเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ทางหน่วยงานภาครัฐก็มีโครงการตัวนี้มาก็เลยไปสมัคร ตัวนี้เราจะเริ่มลงไม้ผลครับ เราจะเริ่มลงไม้ผลเพื่อเป็นไม้หลัก แล้วก็มีไม้ป่านะครับ เช่นพวกพยุงประดู่ยางนาพวกนี้ไว้เป็นไม้สำหรับการสร้างความชุ่มชื้นนะครับ เป็นแนวกันลมนะครับ เพื่อจะทำให้พื้นที่นะมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ ก็จะมีการปรับค่า pH ปรับน้ำปรับความอุดมสมบูรณ์ของน้ำตัวจัดการพื้นที่นะครับ ตัวนี้เราจะแบ่งออกเป็น4ส่วนครับ ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นน้ำคือตัวหลักเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวโคก ซึ่งไว้ทำสำหรับการปลูกพวกไม้ป่าไม้ผลอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนาไว้สำหรับทำข้าวกิน โคกหนองนาก็จริงๆแล้วก็เป็นการประยุกต์ใช้ในหลักกสิกรรมเกษตรพอเพียงนะครับ เกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสาน แต่ว่าโคกหนองนาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการพื้นที่ ให้พื้นที่เนี่ยมีความเกื้อกูลกันนะครับ เช่นมีการจัดการน้ำให้เพียงพอสำหรับในพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ว่าในรูปแบบเดิมๆก็จะเป็นการขุดสระรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งพื้นที่3ไร่ก็วางแค่จุดเดียว แล้วก็เวลาจะใช้ก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำสูบขึ้นมา เพื่อจะย้ายไปจุดอื่น แต่ว่าโคกหนองนาเนี่ยก็จะเป็นการ กระจายความชื้นในพื้นที่ได้ เต็มที่นะครับ โดยไม่ต้องใช้การจัดการอื่นเพิ่ม ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งรูปแบบหนึ่งโมเดลอะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเนาะ ต้องการทำในเขตพื้นที่แค่ 3 ไร่ แล้วก็ทำยังไงจะให้ อยู่ได้นะครับ พออยู่พอกินพอใช้นะครับ พอร่มเย็น ก็คืออันดับแรกก็คือ อย่างแรกก็คือให้พอกินก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้จะทำให้พอกินแน่นอนสำหรับครัวเรือนนะครับ ครัวเรือนเล็กๆ 4 คน 5 คนอะไรประมาณนี้ครับ ในกรณีการคุ้มค่าครับมันคุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะว่า 1 มันเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีความตั้งใจ ในการที่อยากจะทำโคกหนองนา แต่ยังขาดเรื่องของทุนในการจัดการพื้นที่เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรคนที่อยากทำตั้งใจทำสำหรับการทำโคกหนองนานะครับ ถ้าคุณจะทำให้คุณรวย แน่นอนว่ายังไม่ตอบโจทย์ นะครับ แต่ว่าถ้าทำให้คุณพออยู่ พอกินพอใช้ แล้วก็พอร่มเย็นก็คืออยู่ได้อยู่สบาย มีกินมีอยู่มีใช้เนี่ย ตัวนี้คือโคกหนองนาเนี่ยคือคำตอบแน่นอนครับ
โคกหนองนา ถือเป็นทางเลือกของเกษตรกร ที่จะสร้างความมั่นคงของชีวิต เริ่มต้นจากความมั่นคงด้านอาหาร และต่อยอด จนนำไปสู่การสร้างรายได้ที่มั่นคงต่อไป